ออกขาหมดสูงขาสอนดิกไตจำกันขานอใบมันออดขาขอขนอใหญ่ต่างเงาเป็นเงีงใหญ่ต่างเเป็นยะงีงใหญ่ต่างเงาเป็นจมเงีงใหญ่ต่างเป็นจมตาแงียงใหญ่ต่างเงาเป็นตะกันแงีงเง่งเงียงเงียงเงีงแงงเงยงก็เจ็ดห้า ไายต่างอรเตงตายต่างอรัยากเตงตายต่างคราจำเตงตายต่างครับพจำนาเตงตายต่างอาับ่จำเดเต่งตยต่างอรัได้กินเตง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 ก็แปะขนมไทยต่างอรเตงไทยต่างครัยากเตงไทยต่างอรับพจำเตงไทยต่างครับพจำนาเตงไทยต่างอรับพจำเดนเตงไทยต่างคอัได้กินเตงเทงเต่งเงเทงเทงก็กขนม นายตางอาพเนงนายต่างอานพยยากเนงนายต่างอานพจำเนงนายต่างอาจำนาเนงนายต่างอาจำเป็นเนายต่างอานพได้เกนเนงเนงเน่งเนงเนงออิขนออกไฟต่างอานพเป่งบต่างอายยากเป่งใบต่างอาจำเป่งใบต่างอานพจำนาเป่งต่างอานพจำนเปล่งใต่างอานพทได้กเป่งเป่งเป่เป่งเป่เปงเปงออกค้าดวงฮอดขันออก เน่งเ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 จ็าเต่ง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 ข้อปดาเต่งเต่งเต่งเ่งเท่งเ่งข้ก็ว่าเน่ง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 ข้อสิบขาเป่ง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 ขาแยกกอย่าไปลืมเตกเช่แผ่มันไปนอนเต้าร่าเขากุติก็แรงเขาหน่อาเต็กกอเต็มหมสก้อเต็กสองกอเต็มหมอดสามก้อเต็ก ดีกสามก็เดมอลก็แปดก็เข้าก้าอในขนนอยังก็เดรดมอลเดรดมอลใต้กำนำๆค่ะเอาค่ามาส่งค่า